สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา ก็จบไปหมาดๆเลยนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศจีนในรอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยที่ในรอบนี้นะครับ ทีมชาติไทยต้องโคจรมาพบกับคู่รักหักเหลี่ยมโหด อย่างทีมญี่ปุ่นทีมอันดับ เก้า ของโลก ซึ่งในนัดนี้นะครับ ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับ สิบสาม ของโลก ก็ไม่อาจต้านความเหนียวของญี่ปุ่นไปได้แม้ว่าในเซตแรกเราออกนำไปหลายแต้มก็ตาม แต่ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นอยู่วันยังค่ำ ไล่มาจนสามารถเก็บชัยชนะเหนือเราได้ โดยญี่ปุ่นชนะไทยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบเก้า และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม โดยเกมในนัดต่อไปนะครับ ทีมสาวไทยก็จะลงสนามพบกับเจ้าภาพจีนในรอบรองในวันพรุ่งนี้นะครับ จากผลการแข่งขันในวันนี้นี่เองนะครับแฟนวอลเลย์บอลเอเชีย รวมถึงเพื่อนบ้านอาเซียนเรา เขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับผลงานของนักตบลูกยางสาวไทยในวันนี้ ซึ่งก่อนไปฟังกันนะครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขามากล่าวว่า ไทยแพ้อีกแล้วทั้งที่ฉันก็ชอบวิธีการเล่นของไทย จริงๆแล้วอินโดก็เคยแพ้ประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง ฉันไม่ชอบประเทศไทยเลยในเวลาที่ทีมของเราแพ้ แต่เมื่อไทยต้องออกไปนอกอาเซียน พวกเราก็คือภูมิภาคเดียวกัน ส่งกำลังใจให้คุณจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขามากล่าวไว้ว่า ฉันคิดว่าตัวรุกและตัวลิเบโรของไทยก็พอๆกับทีมชาติเวียดนามในเรื่องสรีระ แต่ทีมไทยแข็งแกร่งกว่าทีมเวียดนามในเรื่องของประสบการณ์ ตอนนี้ทีมไทยจ่ายบอลจังหวะสองไม่ดีนัก จึงตามหลังทีมญี่ปุ่นไปไกล หรืออาจจะเรียกได้ว่าเท่าเทียมกับทีมเวียดนามเท่านั้น และก็แน่นอนว่าถ้าในซีเกมล่าสุดเวียดนามมีบีชูเย็น ทีมเวียดนามคงได้เหรียญทองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โปรดจำไว้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทันทุยจะรู้สึกเสียใจทุกครั้งเมื่อไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เป็นกำลังใจให้วอลเลย์บอลหญิงไทย สู้ต่อไปไทยแลนด์ และขอแสดงความยินดีกับญี่ปุ่นด้วย ฉันรักทีมไทยแลนด์ มันไม่สำคัญว่าพวกเขาจะแพ้หรือชนะ พวกเขามีสปิริตในการต่อสู้ และเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้ดูพวกเขาเล่นในทุกๆเกม ด้วยความเคารพอย่างสูงจากตุรกี คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทั้งทีมหญิง ญี่ปุ่นและไทยเล่นกันได้ดีเลยทีเดียว ขอให้ทั้งสองทีมโชคดีในอนาคต และหวังว่าคุณทั้งสองจะผ่านเข้ารอบไปสู่รอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ถัดมานะครับ แม้แต่แบดมินตัน ตอนนี้ทีมไทยยังเหนือกว่าเราในส่วนของกีฬาประเภทหญิง เมื่อในอดีตทีมไทยอยู่ต่ำกว่าเรา แต่ตอนนี้มันตรงข้ามกันจากอินโดนีเซีย โค้ชและนักกีฬาเวียดนามควรดูแมตช์นี้และวิเคราะห์ร่วมกันเพื่อดึงจุดแข็ง แท็กติก และวิธีมาปรับใช้กับตัวเอง จะมีประโยชน์มากกว่าในนัดที่เราจะต้องเจอกับไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทั้งทีมญี่ปุ่นและไทย สมควรผ่านเข้ารอบชิงกับจีนทั้งคู่ ฉันไม่รู้จะเลือกใครดี ฉันเคยมาเมืองไทยหลายครั้ง และผู้หญิงไทยที่นั่นดูมีเสน่ห์ นักกีฬาของเขาเป็นเน็ตไอดอลเหรอ เธอสวยและน่ารักกว่าไอดอลญี่ปุ่นหลายๆคน ฉันไม่ได้ดูวอลเลย์บอลมา สองสาม ปีแล้ว แต่ฉันแปลกใจที่ประเทศไทยแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ นักกีฬาญี่ปุ่นเล่นได้ดีมากในวันนี้ ถ้าเวียดนามเรามีผู้เล่นที่คล่องตัวดีๆแบบนั้น เราก็จะไม่ต่างกับญี่ปุ่นมากนัก สปิริตนักสู้ของไทยนั้นดีมาก ชนะหรือแพ้ พวกเขาก็ยังยิ้มได้ตลอดเวลา คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขามากล่าวไว้ว่า ขนาดไทยกับฟิลิปปินส์ยังกล้าจัดรายการวอลเลย์บอลรายการใหญ่ๆ แน่นอนว่าทีมยังต้องสู้ แม้จะไม่แข็งแกร่งมากที่สุดก็ตาม และเวียดนามล่ะ เมื่อไหร่ ขนาดไทยยังทำได้เลย เวียดนามเมื่อไหร่จะกล้าเริ่มต้นพัฒนา และลุกขึ้นสู้เพื่อคุณภาพของนักกีฬา สนามที่ได้มาตรฐาน และที่แน่ๆ คือผู้ชมที่มีวินัย ว่าไม่แสดงกิริยาโห่ร้องที่มันไม่ดี แพ้หรือชนะในเกมวอลเลย์บอลเป็นเรื่องปกติ เรียนรู้จากความล้มเหลว อย่าเศร้าไปเลยประเทศไทยที่รัก โปรดเข้มแข็งไว้และโชคดีสำหรับนัดหน้า ยินดีกับทีมญี่ปุ่นด้วย คุณทำได้เยี่ยมมาก ขอบคุณทั้งสองทีมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันน่าทึ่งมากที่นักกีฬาไทยไประดับโลกแล้ว ในกีฬาวอลเลย์บอลหญิง และอยู่ในระดับเดียวกันกับญี่ปุ่นและจีน ตรงกันข้ามกับวอลเลย์บอลอินโดนีเซียของเรามาก ประเทศไทยมีความกล้าและความคิดที่ได้เริ่มพัฒนาความสามารถของนักกีฬาจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เกมที่ดี ฉันรักคุณ และขอแสดงความยินดีกับทีมอย่างญี่ปุ่น ทุกคนสมควรได้รับชัยชนะ การป้องกันเปลี่ยนมาเป็นเกมรุกที่เป็นเกมที่ดีที่สุดในวันนี้ ทีมไทยปีนี้อาจจะสร้างความกดดันให้กับทีมอื่นได้ไม่มากนัก บางทีปัจจัยที่น่าจะส่งผลมากที่สุดก็คือ น่าจะเป็นสภาพร่างกายที่พวกเขาต้องแข่งต่อเนื่องกันในหลายรายการ และทุกทีมเตรียมตัวมาดีเพื่อต่อกรกับบอลที่รวดเร็ว และบอลที่มีไหวพริบของไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เมื่อไหร่จะได้เห็นเวียดนามสู้ได้แบบนี้ เวียดนามอยู่ในอันดับที่ สามสิบเก้า ของโลก ในขณะที่ไทยอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลก ทั้งๆที่เราก็อยู่ภูมิภาคเดียวกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขามากล่าวไว้ว่า ขอยกย่องนักกีฬาไทยที่มีความมั่นใจทุกนัด และก็ในยุคแรกๆ กีฬาฟุตบอล ต่อมาก็แบดมินตันที่เฟื่องฟู ตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงของพวกเขาก็ทัดเทียมกับจีนและญี่ปุ่นแล้ว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเดินทางไปข้างหน้า ทำไมกีฬาเราถึงอยู่กับที่จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เสียใจกับทีมไทย ถึงแม้จะพยายามแล้วก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ เราต้องยอมรับว่าทุกทีมพัฒนาอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น ไทย เกาหลี หรือเวียดนามเอง ฉันจำได้ว่าฉันดูแมตช์การแข่งขันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นทีไร พลังของกองเชียร์ในสนามนั้นน่าทึ่งมาก แฟนๆจากไทยและญี่ปุ่น หรือแม้แต่กองเชียร์ต่างประเทศ พร้อมเดินทางไปที่สนามเพื่อสนับสนุนทีมรักของพวกเขา และแน่นอนว่าชาวฟิลิปปินส์เป็นแฟนตัวยงของวอลเลย์บอลไทยและญี่ปุ่น แม้แต่นักกีฬาชายก็ตาม และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขามากล่าวไว้ว่า ญี่ปุ่นและไทยเป็นสองชาติที่ฉันชอบ ฉันชื่นชมพวกเขาจริงๆ แม้จะเจอกับทีมอื่นๆที่แข็งแกร่งกว่า และเล่นได้ดีกว่าพวกเขาก็ตาม แต่พวกเขาก็สู้อย่างเต็มที่ทุกนัด ขอแสดงความยินดีจากฟิลิปปินส์ เช่นเคยนะครับ ก่อนจบคลิป แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับว่า จากผลงานในนัดนี้ของสาวไทยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเราควรปรับเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ ตามความคิดเห็นของเพื่อนๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาด เกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ